ThodRaHat ความสำเร็จวันนี้มีเรื่องมาให้ขบคิดค่ะ เรื่องเศร้าในชีวิตคือตายแล้วยังใช้เงินไม่หมด เรื่องสลดคือเงินหมดแต่ยังไม่ตาย ฟังแล้วหลายคนอาจอมยิ้ม แต่อาจารย์สุรศักดิ์ ศิวนาวินจะมาบอกว่า นี่คือความจริงที่อาจเกิดขึ้นกับใครก็ได้ หากใช้ชีวิตอย่างไม่วางแผน เราจะอยู่อย่างไรเตรียมการแบบไหน ชีวิตบั้นปลายจึงจะมั่งคั่งและสวยงาม ไปติดตามกันได้เลยค่ะ
ที่บอกเศร้าทำไมหนึ่งเศร้าแล้ว โอ้จะตายแล้วเงินที่ใช้ยังไม่หมดเลย มีบางคนถามผมว่าตายแล้วรู้ได้ไง มันยังไม่ตายนะเซอย่าถามว่ารายได้มีเท่าไหร่ ผมต้องถามว่ารายเหลือเท่าไหร่มากกว่า จะมีประโยชน์อะไรท่านว่าคุณมีรายได้เดือนละแสน แล้วเหลือ 2,000 คุณสู้คนได้ 50,000 แล้วเหลือ 10,000 ไม่ได้จริงไม่จริง ต้องรู้จักต้องมีแผนในการวาง หลายคนไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าตัวเองน่าจะมีอายุเหลือสักเท่าไหร่ การที่ไม่คิดว่าอายุเหลือเท่าไหร่นะคนนั้นมักจะตั้งตนอยู่ในความประมาท จริงไม่จริง ควรกำหนดนะครับ มันได้หรือไม่ได้ช่างหัวมัน แต่ทุกคนควรกำหนดมีแผนในชีวิต เฮ้ย อย่างน้อยจะรู้ว่าจะต้องอยู่อีกกี่ปี และไอ้ปีที่อยู่เหล่านั้นนะมันต้องเจออะไรบ้าง มีภาระอะไรบ้าง ต้องเตรียมอะไรไว้รับกับมันบ้าง